ครับถ่ายแล้วครับ ถ่ายไปด้วยนะ
ถ่ายวิดีโอครับผม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอทำอะไรจริงจังครั้งแรกในชีวิตหน่อย มึงไม่เห็นมากล้องนี้มั่งวะ เดี๋ยวถ่ายรูปเลย นะถ่ายรูปเลย เดือดแฟนกันยัง เดือดแฟนกันยัง
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อะไรเหลืออะไร
เขางี่เง่านะบางทีแต่ว่า มารักตัวเองนะเว้ย งานเขาป่ะ
เฮ้ย
งานเขาป่ะ งานเขาป่ะ แม่เขาดูแลตัวเองนะ เอ๊ะงานเหรอว่าใส่ได้เปล่า เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่นู่นนะ อุ้ยเป๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเขาไปคุยกับแม่นะ
อิ๊ว
โอ้ยร้องดิโอ้โหจะร้องเขาร้องด้วยดิ เออเดี๋ยวกลับไปคุยกับแม่นะ ไม่ต้องร้องนี่ร้องว่าจะร้องด้วย
กูยังจะร้องเลยสัตว์
อย่าร้องไห้ดิ
ร้องเพราะว่านี่ไง นี่ไม่ได้เป็นคน
ร้องไห้สุด
แต่งนะ ตามภาคเลยค่ะ
เออโอ้ยร้องร้อง ตัวเองร้องเขาร้องด้วยของเขาสู
ครับผม
โอ้ยน้าตู่น่ารักว่ะ กลับไปไปเปลี่ยนเขากับแม่นะใส่ได้เปล่า
哇！啲水好正啊！嗱，呢度啦。